วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธของคณะต่างๆกันนะครับ
วันนี้สาขา ดี ที บี นะคะ เกมของสาขา ดี ที บี นะคะก็คือเกมกลิ้งบอลลงหลุมค่ะ ก็คือเอาบอลใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ให้น้องนะคะ control บอลให้ลงไปในหลุมค่ะ แล้วก็ให้ตกลงไปในตะกร้าแค่นี้เองค่ะ ขอบคุณ
ก็คือชื่อเกมจะชื่อว่าเกมตะลุยอวกาศค่ะ ก็คือกติกาการเล่นจะต้องมีเด็กเล่นสองคน แล้วก็ช่วยกันดึงเชือกให้เข้าหลุมอวกาศที่เป็นชื่อว่า Winner ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะก็มาจากคณะแพทย์นะคะบูธของพวกเรานะคะก็จะเป็นเกมเรียงสีขวดน้ำค่ะโดยในกล่องนะคะก็จะมีสีขวดน้ำเหมือนที่วางบนกล่องเลย แล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะต้องวางให้ตรงกับในกล่องโดยเราจะให้วางสามครั้งนะคะโดยพี่ๆก็จะบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยน้องถูกไปแล้วกี่ครั้ง ถ้าถูกสอง สาม สี่ครั้งก็จะได้รางวัลไปเลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ